สวัสดีครับท่านผู้ประกอบการและทายาทธุรกิจทั้งหลายเศรษฐลักษณ์กรุ๊ปมีความยินดีที่จะนำเสนอสัมมนา ให้กับนักธุรกิจและธุรกิจครอบครัว เพื่อที่จะพัฒนา แบบยั่งยืนและสืบต่อไปยังทายาทถึงรุ่นที่ 4 ได้ ผมเชื่อว่าสัมมนานี้จะเป็นสัมมนาที่พัฒนาธุรกิจครอบครัวในจังหวัดของท่านให้ยั่งยืนต่อไป หนึ่งวัตถุประสงค์ในสัมมนาครั้งนี้เพื่อการสืบทอดทายาทธุรกิจ ท่านทายาทธุรกิจจะได้เห็นว่าวิธีการที่ท่านจะบริหารความเสี่ยงเพื่อการสืบทอดทายาทธุรกิจคืออะไร การที่จะได้มาซึ่งเงินปันผลและสวัสดิการดีๆไม่ใช่เรื่องไกลตัว การสื่อสารให้เจ้าของหรือคุณพ่อคุณแม่เข้าใจและพร้อมที่จะมอบเงินปันผลหรือวางโครงสร้างสวัสดิการหรือธรรมนูญครอบครัวนั่นเอง ทำอย่างไร ส่วนท่านเจ้าของธุรกิจท่านจะเห็นความรักความสามัคคีของลูกๆของพี่น้อง ที่เข้ามาลงทุนที่เข้ามาบริหารจัดการในธุรกิจครอบครัว ซึ่งปัจจุบันปัญหาก็คือต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างเบิกสวัสดิการ ไปไม่ถึงนะครับ การสืบทอดทายาทในรุ่นที่ 3 ในรุ่นที่ 4 หัวข้อที่ 2 การบริหารพนักงาน ทุจริตลาออกค้าแข่งแย่งลูกค้า ยิ่งโตยิ่งเหนื่อย ทำอย่างไรให้พนักงานมีประสิทธิภาพ และสามารถเติบโตไปกับท่านอย่างทุ่มเทได้ ซึ่งท่านหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย องค์กรท่านจะเติบโต องค์กรท่านจะมีรายได้ องค์กรท่านจะมีปัญหาล้วนมาจากพนักงานทั้งสิ้นนะครับ หัวข้อที่ 3 ในเรื่องของลูกค้าที่ท่านจะเจอปัญหาไม่กล้าขายลูกค้าใหม่ เพราะมองไม่ออกลูกค้าดีหรือไม่ดีกลัวเป็นหนี้เสีย แต่สุดท้ายท่านก็ขายเงินสด แล้วก็มาพบกับหนี้เสีย ลูกค้าเก่า ท่านให้เครดิตขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ท่านไม่เคยรู้เลยว่า ลูกค้านั้นโตขึ้นหรือเล็กลง จนสุดท้ายประสบกับปัญหาหนี้เสีย ผมกล้ายืนยัน หนี้เสีย 100% มาจากลูกค้าเก่า ที่ท่านไม่เคยตรวจวิเคราะห์เครดิตเลย เราจะมีกลไก วิเคราะห์ พัฒนาระบบภายในองค์กรท่านอย่างไร สร้าง system ตรงนี้ขึ้นมา เพื่อให้บริษัทกล้าที่จะขาย กล้าที่จะเติบโต ไม่ต้องกลัวหนี้เสีย นะครับ part ที่ 4 เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะเคยเจ็บตัวจากการเกิดหนี้สูญมาแล้ว ชนะคดีแต่ไม่ได้เงิน ท่านชนะคดีเพราะลูกหนี้ไม่เข้ามาสู้ แต่ลูกหนี้เข้ามาผ่อน ท่านชนะคดีด้วย 2 กรณี 1. ลูกหนี้ไม่เข้ามาสู้เลย ติดหนีล้มบนฟูก ชนะคดีแต่ไม่ได้เงิน อีกกรณีหนึ่งคือเข้ามาผ่อนชำระกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่ผ่อนชำระจบ ต่อให้ผ่อนชำระจบ ท่านก็เสียหายและเจ็บตัวอยู่ดี กับค่าทนายค่าธรรมเนียมศาลต่างๆ ประเด็นสำคัญแล้วผ่อนไม่จบติดหนีไป ทำไมหนี้เสียก้อนนี้จึงเป็นปัญหาซ้ำซากที่ไม่สามารถจะบริหารได้จนท่านกลัวไม่กล้าขายลูกค้าใหม่ แต่ท่านก็ไม่สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ จริงๆ การบริหารหนี้ค้างชำระ ที่ดีคืออะไร การเขียนแผนบริหารหนี้แผนผ่อนก่อนฟ้อง แผนผ่อนหลังฟ้อง กรณีลูกค้าทุกรายที่ผิดนัด อาจจะไม่ใช่ลูกหนี้ทุกรายก็ได้ทำอย่างไรที่จะเทิร์นลูกหนี้กลับมาเป็นลูกค้า บริหารความเสี่ยงอย่างไรทั้งระบบ เรามาเรียนรู้ในหลักสูตรสัมมนานี้กัน แล้วพบกันครับ